กันไปในช่วงที่แล้วนะคะว่าแม่เต่าตนุค่ะได้ขึ้นมาวางไข่ที่หาดอ่าวเสนนะคะจำนวน 125 ฟองค่ะถือเป็นรังแรกของปี 2565 ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ เมื่อช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาก็คือ 21 มกราคมค่ะแม่เต่าตนุนะคะได้ขึ้นมาวางไข่บริเวณชายหาดอ่าวเสนตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตได้สำเร็จค่ะหลังจากที่เมื่อคืนก่อนหน้านี้ก็คือ 20 มกราคมแม่เต่าได้ขึ้นมาขุดหลุมเพื่อจะวางไข่แต่ไม่สำเร็จค่ะก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะถูกรบกวนจากเสียงเห่าของสุนัขจนทำให้ต้องกลับลงไปในทะเลแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ในเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็สามารถไข่ได้สำเร็จค่ะก่อนที่จะกลับลงทะเลไปในเวลาประมาณเที่ยงคืน 28 นาทีของวันที่ 22 มกราคม 2565 โดยนายอรุณโสลดนะคะนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลราไวย์และเจ้าหน้าที่จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประจำจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการร่วมสังเกตการตลอดจนดูแลความปลอดภัยให้กับแม่เต่าค่ะประเมินเบื้องต้นค่ะคาดว่าจะมีไข่ประมาณ 100 ถึง 120 ฟองแล้วก็จากการวัดลำตัวนะคะพบว่ามีความยาวประมาณ 1.2 เมตรและมีความกว้างประมาณ 75 เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัมเศษค่ะนับเป็น ไข่เต่ารังแรกในปี 2565 ของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวค่ะโดยนายอรุณกล่าวด้วยนะคะว่าเนื่องจากบริเวณจุดวางไข่มีโอกาสที่จะน้ำทะเลท่วมถึงและจะส่งผลกระทบกับไข่ที่อยู่ในหลุมได้จึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่กลุ่มสัตว์ทะเลหายากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนมาดำเนินการย้ายไข่เต่าทั้งหมดไปทำการเพาะฟักที่ศูนย์วิจัยต่อไปทั้งนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ 10 นาฬิกาทางเทศบาลตำบลราไวย์ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้ร่วมกันขุดไข่เต่านะคะจำนวนทั้งหมด 125 ฟองทุกฟองอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะที่บริเวณหาดอ่าวเสียนตำบลราไวย์จังหวัดภูเก็ตเพื่อนำไปอนุบาลต่อยังศูนย์วิจัยอ่าวมะขามค่ะ